ก็ดีอะเนาะถ้าเปิดเทอมทุกคนก็มีรายได้ส่งลูกเรียน
ครับ อืม
ก็เวลา มันถามว่ามีผลไหมโรงเรียนมีผล
เอาเสื้อไว้เสื้อไว้เสื้อไว้
วิ่งหนีไปหาแม่ไก่แล้ว
เอา
หมา หนูอยากเป็น เธอก็บอกว่าเธออยากเป็นดารา
ดี
อืม
ทำดีๆนะครับก็สองคนอยู่อนุบาลกาฬสินธุ์ผู้หนึ่งครับ
อืมยังเด็กน้อยอยู่เนาะ
ครับยังเด็กน้อยอยู่อนุป.1กับป.2กับอนุบาล3ครับ ก็เดี๋ยวนี้ครูท่านได้ฉีดยาเบิดทุกคนบ่สำหรับครูครับผมก็ยังบ่ทันเห็นด้วยปานใด นักเรียนก็มาจากนำพ่อนำแม่จากกรุงเทพแหน่จากทุกหม้อง ก็ยังบ่ทันได้กักตัวคือจั่งใดก็ยังบ่ทราบครับย้านมันเกิดคลัสเตอร์ที่ ขึ้นมาอีกนะครับสำหรับจั่งโรงเรียนเซนยอมันเป็นโรงเรียนใหญ่ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับเกิดให้กังวลจักผู้ปกครองก็สิมาร่วมกันโตกันอีกก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะครับ ก็อยากให้มีอยู่ครับแต่ว่า ก็เหลือตนเด็กน้อยแต่ว่าก็อยากให้มี เพราะเด็กน้อยก็อาจสิ ช้าเวลาเรียนไปอีกครับแต่ว่าก็อยากให้มีอยู่ครับ ครับเด็กน้อยระวังตัวอยู่แต่ว่ามันก็อาจบางคนก็บ่ใส่แมสนะครับ ผมก็ย้านจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่าเด็กน้อยอนุบาลจั่งซี้มันเรามักใส่ให้มันก็ดึงออกนะครับ ก็ยังอยากให้ กลั่นกรองจักหน่อยนะครับ
ถามว่ากังวลไหมกังวลเลยค่ะเพราะว่าเด็กๆต้องไปโรงเรียนต้อง ไปเจอคนเยอะแยะมากมายเด็กๆก็ไม่ใช่ว่าโรงเรียนหนึ่งจะมี2-3คนเนาะมันก็หลายร้อยคน ต่างคนก็ต่างที่มาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเราไม่รู้ว่าแต่ละคนนี่มีญาติพี่น้องผู้ปกครองไปไหนมาก็อยากให้ แต่ว่าทุกคนก็อยากให้เปิดเรียนนะคะเพราะเด็กๆก็อยากเรียนหนังสือเนาะทุก
อืม
อะไรมันก็ มันเหมือน อยู่บ้านเล่นเกมเด็กก็ไม่ได้หนังสืออะค่ะ
อืม
อยู่นี่ก็เล่น
ลูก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 มีกี่คนครับกี่ขวบ
มี3คนค่ะแต่ที่เรียนหนังสืออยู่นี่2คนอีกคนหนึ่งเรียนอยู่สาธิตม.ขอนแก่นแต่อีกคนหนึ่งเรียนอยู่โรงเรียนกศศเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่เด็กที่เขาอยู่สาธิตเขาก็เรียนออนไลน์ทั้งวันเหมือนกันไม่ได้พักเลยแต่ อยู่กศศนี่ก็เรียนออนไลน์แต่ว่าเด็กเขาก็ไม่ชอบเขาบอกว่าเขาเรียนแล้วเขาไม่เข้าใจบางทีเขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่รู้จะถามใครบางทีพ่อแม่ทำงาน
ครับ
เราก็ไม่ได้ไปนั่งอยู่ข้างเขาตลอดอะค่ะ
ครับ
เด็กก็เล่นแต่เกมเสียส่วนมากแหละค่ะ
อืม
แต่ก็อยากให้เปิดเทอมนะ <chuckles> เด็กๆจะได้มีความสุข <chuckles>
ครับครับแล้วก่อนที่เปิดเทอมเรากำชับลูกเราว่าไงบ้างครับ
ก็ให้ดูแลตัวเองค่ะพยายามให้ใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆพยายามจะจับจะ ก็คอยเตือนเขาตลอดอะค่ะว่าอย่าจับอะไรโดยที่ตัวเองแบบ คือเด็กมันซนน่ะค่ะเราก็พยายามว่าอย่าไปจับนั่นจับนี่นะต้องล้างมือแล้วอย่าหยิบของเข้าปากโดยที่ยังไม่ล้างมือเด็ดขาดก็บอกอยู่เหมือนกันค่ะ ก็อย่าไปกอดเพื่อนอย่าไปอยู่ใกล้ๆกันมากอย่า พยายามให้รักษา ระยะห่างไว้ก็บอกเขาอยู่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้บริหารสถานศึกษาบ้างครับกำชับ
ก็อยากให้ สถานศึกษานี่ช่วยดูแลเด็กๆนะคะว่าเปิดเทอมมานี่มีมาตรการที่ เคร่งครัดหน่อยเด็กๆจะได้ปลอดภัย รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาก็อยากให้ฉีดวัคซีนค่ะทุกคนจะได้
เออ
อย่างน้อยถ้าฉีดวัคซีนแล้วเราก็อุ่นใจว่าต่อให้ติดเชื้อก็ไม่ตาย <chuckles>
อืม